สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF069 EP นี้จะเป็น EP 1 ใน EP 1 นะคะพี่เมย์จะแนะนำข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มถักเสื้อตัวนี้ ลายที่เราใช้ถักจะเป็นการผสมนะคะระหว่างลายนี้ที่คุณเห็นนะคะที่เราเรียกกันว่าลายแจกันแล้วก็ ลายที่พี่เมย์ใช้มาสลับนะคะจะเป็นลายพันหัวเข็ม2ครั้ง ตัวสัญลักษณ์ลายจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวตรงปลายคลิปนะคะพี่เมย์จะสอนวิธีการอ่านผัง ทรงของเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้จะเริ่มถักตั้งแต่ตรงคอเสื้อค่ะตรงที่ข้างบนสีส้มตรงนี้ก่อนนะ เราจะถักสีส้มตรงนี้ โดยที่ใช้ลายแจกันนะคะจำนวนดอกเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีคำนวณแบบไหนหลังจากที่เราถัก แถวแรกของลายแจกันเสร็จเรียบร้อยนะคะจนครบทั้งหมดของลายแจกันก็คือ6แถว เราก็จะเริ่มแบ่งงานออกเป็นแขนหน้าอกแขนแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ถักออกมาจนได้ขนาดของ รักแร้ที่ต้องการขนาดของรักแร้ของเสื้อที่ต้องการนะคะถ้าเป็นรูปร่างปกติ รูปร่างปกติก็คือแขนไม่ใหญ่อกไม่ใหญ่มากนะคะ วัดจากตรงมุมตรงนี้ ถึงแนวทะแยง18เซนใส่สบายๆ20เซนใส่หลวมๆนะคะ ของพี่เมย์จะถัก18เซนนะคะ แล้วเราก็จะเชื่อมรักแร้หลังจากนั้นตัวเสื้อก็จะถักตรงลงมา เอวจะเป็นเอวจ้ำนะคะวัดจากตัวหัวไหล่ลงไปถึงชายเสื้อความยาวตามชอบพี่เมย์จะถัก55เซน แล้วก็วัดจากหัวไหล่ถึงปลายแขนตัวนี้ตามชอบ แขน ชายเสื้อแล้วก็คอจะเป็นลายจ้ำเหมือนกันนะคะ ขนาดความกว้างของหน้าอก มีผลกับการคำนวณนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มถัก เราควรจะวัดส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกายก่อน รูปร่างของผู้หญิงนะคะจะมีหน้าอกมีพุงมีสะโพกส่วนไหนที่กว้างที่สุดใช้ส่วนนั้นนะคะของพี่เมย์จะวัดจากรอบตัวรอบตัวที่จะใช้ในการถักต้นแบบคือ100เซนค่ะ ลายแจกันนะคะ เวลาเราถักเราจะเริ่มจากลายนี้ก่อน1ช่วงลายจะใช้2ห่วงพี่เมย์จะเริ่มงานโดยการขึ้นเป็นห่วงโซ่ ตรงนี้เป็นต้นแบบนะคะเป็นต้นแบบที่เขียนเป็นตารางให้ดูถ้าใครต้องการข้อมูลตรงนี้ให้คุณกดหยุดหน้าจอนะคะแคปเจอร์หน้าจอแล้วสามารถเอาไปใช้ในการถักได้เลย ไหมที่พี่เมย์ใช้ นะคะเข็มแรงมือนะคะ มีผลกับขนาดของชิ้นงาน วิธีคำนวณให้เราคำนวณจาก เส้นรอบศีรษะเรานะคะพี่เมย์ขึ้นทั้งหมด52ห่วงโซ่แล้ววัดรอบศีรษะแล้วลงตัว52หาร2จะต้องได้เลขคู่ นะคะเงื่อนไขของห่วงที่ใช้ได้ก็คือ ตัวห่วงตัวนี้หาร2แล้วต้องได้เลขคู่เท่านั้นนะคะมันถึงจะแบ่งข้างหน้าข้างหลังและแขนลงตัว แล้วพี่จะแบ่งเป็นแขน5หน้า8แขน5หน้า8ตรงนี้สามารถขยับได้ขยับเป็นแขน6ก็ได้นะคะถ้าเป็นแขน6ตรงหน้าก็จะเหลือ7ถ้า6ตรงนี้ก็จะเป็น7ตรงนี้ขยับได้ ทีนี้เรามาดูวิธีขยาย ถ้าไหมตามที่พี่เมย์ใช้พี่เมย์ใช้20ประมาณ20อ้วนนะคะ ถ้าคุณถักด้วย20อ้วนแล้วคุณจะขยายโดยที่เงื่อนไขก็คือพี่เมย์ถัก100เซนนะคะเป็นตัวตั้ง ถ้าคุณขยายห่วงออกเป็น60ห่วง60หาร2จะได้30ลายแล้วคุณก็แบ่ง เป็น69 69แบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าคุณจะยุบ ก็สามารถทำได้นะคะ ได้ทั้งขยายได้ทั้งยุบ ถ้าเอาเป็น50 54 54หาร2ไม่ได้นะคะ มันต้องเป็น56หาร2ตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้น ลองปรับดูนะคะถ้าไหมเส้นเล็กกว่าต้นแบบห่วงจะต้องขึ้นเยอะขึ้นถ้าหาไหม เส้นใหญ่กว่าต้นแบบจำนวนห่วงจะน้อยลงจำนวนห่วงคำนวณได้จากเวลาคุณถักห่วงเสร็จแล้ว คุณพันรอบศีรษะตัวเองค่ะ พันรอบศีรษะตัวเองนับจำนวนห่วง หาร2ลงด้วยเลขคู่ก็สามารถใช้ได้เลย ผังลายที่พี่เมย์โชว์ตรงนี้นะคะคุณสามารถ capture หน้าจอแล้วสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ลายนี้ที่เป็นลายแจกันพี่เมย์เคยถักเสื้อ หลายรหัสเลยนะคะเดี๋ยวจะลงข้อมูลไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะสามารถตามไปดูเสื้อตัวอื่นที่พี่เมย์ใช้ลายนี้ในการถักได้ แถวที่เราเริ่มต้นเริ่มงานด้วยห่วงนะคะแถวนี้จะไม่นับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะคะ แถวที่หนึ่ง เราจะเริ่มตรงนี้โดยการถักโซ่สี่ โซ่สี่จะแทนพันหัวเข็ม2ครั้งหรือที่เราเรียกว่า triple crochet นะคะ เราจะถัก4หลัก คั่นด้วยโซ่3สัญลักษณ์ตัวนี้คือ single crochet โซ่2ซิงเกิล แล้วถักเหมือนเดิมค่ะโซ่3แล้วก็4หลักโดยการถัก triple crochet โซ่3ซิงเกิล โซ่2ซิงเกิลถักวนกลับมา งานจะมาปิดตรงนี้ค่ะ ซิงเกิลโซ่3ทีนี้แถวที่2 1ช่วงลายจะใช้2ห่วงก็คือห่วง1กับห่วง2เนี่ยค่ะ วิธีนับ เนี่ยค่ะมันใช้1 2แถวที่2ขึ้นที่จุดสีดำตรงนี้ค่ะโซ่4ถัก2หลัก แล้วตัวนี้ถักตัว V โซ่3เหมือนเดิม ซิงเกิลโซ่3ถักวนรอบมา มาปิดงานด้วยการถัก1หลัก จุดเชื่อมต่อ แล้วเลื่อนห่วง เลื่อนห่วงมาขึ้นตรงที่เป็นตัวกลางพอดีตรงนี้ แถวต่อไปค่ะ แถวที่3จะขึ้นด้วยโซ่4บวกกับโซ่6นะคะตรงนี้เป็นโซ่10โซ่4ตัวนี้จะแทนพันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่1ถักตัว V ตรงกลาง ตัว V ก็คือการถักพันหัวเข็ม2ครั้งลงไปที่หลักเดียวกัน ถักอีก2หลัก แล้วข้ามฝั่งมาค่ะ งานจะมาชนตรงนี้พอดี ถักวนมา งานจะมาจบโดยการที่ถัก triple crochet อีก2หลัก นะคะแล้วก็หลักที่3จะลงตรงนี้ลงตรงที่จุดเดียวกับตรงที่โซ่ แถวต่อไปค่ะขึ้นตรงนี้ คั่นด้วยโซ่2จะเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งคั่นด้วยโซ่2นะคะ นับจำนวนหลักให้ดีค่ะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ข้างล่างนะคะได้6หลักข้างบนจะได้อยู่5กีบ ถักตามผังลายนี้ขึ้นมา ผังลายถ้าต้องการนะคะ capture หน้าจอตรงนี้แล้วสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ วิธีถักลายแจกันนี้นะคะ พี่เมย์จะสาธิตที่รหัสคลิป MF069 EP2 สำหรับ EP 1เราจะเริ่มงานตรงนี้ไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์แล้วก็เริ่มต้นถักห่วงค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับการถักเสื้อ MF069 นะคะ พี่เมย์จะใช้ไหมเส้นขนาดเบอร์ 20 ค่ะ ใหญ่กว่า 20 นิดนึงถึงขนาด 20 อ้วนได้นะคะ ถ้าเราจะถักเป็นแขนยาวก็เตรียมไหมไว้ประมาณ 600 กรัมนะคะ ตรงนี้ที่ใช้อยู่เป็นคอตตอนนะคะ เข็มจะใช้อยู่2เบอร์ เข็มหัว2มิลจะใช้เริ่มต้นแล้วก็งานตรงที่เป็น ลูกฟูกตรงคอแขนแล้วก็ชายเสื้อ ลายจะใช้ 2.75 ในการถัก 2.75 คือขนาดตรงนี้ตรงหัวนี้นะคะ ตรงหัวนี้ ต่อไปเป็น marker แล้วก็ กรรไกรค่ะ ข้อมูลอีกอันนึงที่จะต้องมีก็คือรอบศีรษะเรานะคะ เวลาเราถักงานที่เป็นงานไหมชิ้นเล็กนะคะ มันจะมีปลอกนิ้วที่เวลาใช้แล้วสามารถที่จะช่วยไม่ให้ไหมตัวเนี้ย มันกินเข้าไปตรงเนื้อ แล้วก็สามารถถักได้นานได้วิธีทำปลอกนิ้วนะคะพี่เมย์ลงคลิปไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอตามไปดูได้นะ แล้วก็เวลาเราถักพี่จะไม่ใช้วิธีพันนะคะใช้วิธีพาดผ่าน เนี่ยค่ะพาดผ่านแบบนี้ นี่นะ เราจะเริ่มงานโดยการถักห่วงโซ่ค่ะเราคล้องไหมก่อน เวลาถักจะดันหัวเข็มยาวนะคะใช้2 มิลในการถักก่อน เริ่มโซ่3โซ่3พันหัวเข็มนะคะแทงลงไปตรงโซ่ตัวที่1ดึงห่วงออกมาดึงยาวนิดนึง ดึงยาวแบบนี้นะ แล้วรวบค่ะ2 2เนี่ยค่ะได้1ตัวละต่อไปตัวที่2โซ่3พันหัวเข็มไม่แทงลงด้านข้างนะคะแทงตรงกลางเลย ดึงตัวแรกยาวนิดนึง รวบ2กับ2โซ่3แทงลงตรงกลางเหมือนกันค่ะ ดึงยาวนิดนึงรวบ2 2เนี่ยดึงยาวขึ้นมานิดนึง เราจะได้ตัวห่วงโซ่หน้าตาแบบนี้ ห่วงโซ่นะคะพี่เมย์จะเริ่ม52ห่วง ให้คุณวัดนะคะถักออกมาเรื่อยๆแล้วคุณเอาวัดรอบศีรษะตัวคุณเอง หลวมนิดนึง เงื่อนไขก็คือจำนวนจะต้องเป็นเลขคู่หาร2แล้วจะต้องได้เลขคู่เหมือนกันนะคะ แล้วแบ่งตามที่พี่เมย์แนะนำไปพี่เมย์จะเริ่มทั้งหมด52ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ เวลาเราคำนวณเราจะคำนวณจากตรงศีรษะเราเป็นเสื้อที่เวลาใส่จากสวมหัวลงมานะคะ แล้วสามารถปรับได้ตามขนาดตามต้องการเพราะฉะนั้นแรงมือแต่ละคนไหมที่ใช้เข็มที่ใช้ไม่เหมือนกัน ถ้าไหมมันเส้นใหญ่จำนวนห่วงอาจจะน้อยกว่าต้นแบบถ้าไหมมันเส้นเล็กจำนวนห่วงอาจจะเพิ่มมากกว่าต้นแบบเงื่อนไขก็คือจำนวนห่วงที่ได้หาร2เป็นเลขคู่นะคะ พี่เมย์เริ่ม52ห่วง แล้วรูดค่ะ พอเรารูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะ เราเชื่อมต่อ แทงลงไปตรงนี้ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น เอาเส้นยาวนะคะใส่มือ ปัดเส้นนี้มาด้านซ้ายด้านขวา ตรงจุดเริ่มต้นนะคะตรงนี้ แทงตรงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ดึงผ่าน เราจะถักงานด้านที่มันเป็นด้านโซ่ค่ะ ถ้าเราดูลายนะ ลายจะมีตัวหนึ่งด้านบนเป็นโซ่ด้านล่างเนี่ยจะเป็น double crochet พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ให้เราดูผังที่พี่เมย์สอนอ่านไป นี่นะคะ เราจะเลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง แทงลงไปตรงโซ่แล้วดึง แล้วเอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ แทงลงไปที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมาสอง รวบ ถัก single crochet แต่นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง เวลาถัก เอานิ้วกลางกด แทงลงไปที่ช่อง ดันหัวเข็มยาว รวบสอง สอง สอง สองตัวแล้วนะคะ โซ่จะแทนตัวที่หนึ่ง ต่อไปเอานิ้วนี้กดไว้ ตัวที่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ตัวที่สี่ โซ่ สาม ช่องโซ่ถัดไปเราถัก single crochet โซ่สอง ถัก single crochet โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่งลายจะใช้สองช่องก็คือช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองแบบนี้คือหนึ่งลาย ต่อไปค่ะ ถักเหมือนช่องนี้ triple crochet สี่ตัวค่ะ โซ่สาม ซิงเกิล โซ่สอง ซิงเกิล ถักวนรอบค่ะ อันนี้ได้สองลายละ แถวที่หนึ่งนะคะ ของลายแจกัน เราจะถักวนมา แล้วก็มาปิดงานตรงนี้ค่ะ โซ่สามซิงเกิล โซ่สองซิงเกิล ปิดงานนะคะ โดยการถักโซ่สามแล้วนับขึ้นไปตรงนี้ค่ะ ตรงโซ่สี่ที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะ แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน พอเราได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้แล้ว ให้เราลองสวมศีรษะเราอีกรอบนึงค่ะ ว่าใส่ได้ไหมเพื่อความแน่ใจนะ EP ต่อไปจะเป็น EP 2 พี่เมย์จะพาถักลายแจกันนะคะ ตั้งแต่แถวที่2จนถึงแถวที่6 ข้อมูลของเสื้อตัวนี้ และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ไหมเข็มแรงมือมีผลกับขนาดของลายนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ